สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองจันทบุรีนะครับผมเรากำลังจะเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ตอนนี้เราอยู่ แถวเกือบๆใกล้ถึงนี่แล้ว หน้าวัดพวงนะครับผม เราจะไปขึ้นรถที่วัดพวงกันนะครับ เราเดินทางกันมาตั้งแต่ เมื่อคืนนี้แล้วนะ นี่ดูสภาพแต่ละคนพร้อมที่จะลุยนะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาแวะที่ปั๊มอะไรอ่ะปตท. ก่อนเข้าวัดพวงนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางกัน
ไปไงอ่ะ
เราเริ่มเดินทางกัน มุ่งหน้าสู่วัดพวง ผมก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้นเขานะครับ หนักรถมากเลย
ฮะ ปวดขาปวด
ก็ กี่กิโลอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
3 โล นะ5 โล
ประมาณ10 นาทีนะครับ8 กิโล
รถคนโคตรเตี้ยเลย
ชึบชึบ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย จริงๆเราเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ เดินทางกันออกจากกรุงเทพตอนเที่ยงคืนนะมาถึงที่นี่หน้าก่อนเข้าแล้วเข้าวัดพวงนี่ ประมาณตี 4 ตี 5แล้วเราก็จอดแวะพักที่ปั๊มนี้นะครับ รอให้ฟ้าสางก่อน ค่อยเดินทางขึ้น เราจะขึ้นกันตอนเช้านะ โอ้ยอากาศหนาวมากเลยอากาศเย็นมากเลยอ่ะ
อ้าวทำไมมันสูงตลอดเวลาเลยอ่ะ มันฟังวะเนี่ย ฮะ ขอสุดท้ายด้วยเนาะ
ชึบ8 นาที
ฮะ
ดูพระอาทิตย์ ยามเช้า โอ้โห
มันตอนนี้ อ่านเขาน่าจะลงของ
หนาวหนาวหนาว
แล้วทำไมไม่ชอบ รถอ่ะ
เรา มาถึงที่ปั๊มนี้นะแล้วก็ จอดแวะกินข้าวล้างหน้าแปรงฟันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า คือที่ว่าไปถึงวัด เราจะได้ขึ้นรถเลยนะครับไม่ต้องมา เปลี่ยนเสื้อผ้าอีก ตรงนี้เป็นวัดกระทิงนะวัดกระทิงนี้ก็ขึ้นได้นะ มันขึ้นได้สองทางนะครับก็จะมีท่าวัดพวงกับท่าวัดกระทิงนะ
แค่ก่อน
ผมไม่เคยขึ้นท่านี้เลยนะ ผมมากี่ครั้งผมขึ้นวัดพวงตลอดเลยนะ <coughs> โอ้ย หนาว ไปวัดพวงนะครับ เดี๋ยวซ้าย ชื่อ ทางขึ้นเขาคิชกูฏ โอ้ยหนาว หนาวโอ้ดูหมอกเลย
ไม่รู้ค่ะ
หมอกขาวโพลนเลยอ่ะ โอ้ปีนี้มีทุเรียนด้วย ปีที่แล้วมาไม่เจอทุเรียนสักลูกเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยคนไหนไปโดนตอนนี้หน่อยคนไหนไปโดนตอนนี้หน่อย มันสั้นละ
ดู ดูดิดูหมอกเลย ขาวโพลนเลยอ่ะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัด เลยดีกว่านะครับผม
สุขความเจริญทุกคนทุกคน
โอเคแล้วครับผมตอนนี้เราก็มา ถึงลานวัดลานจอดรถที่วัดแล้วนะครับ
โมทนาสาธุสาธุ
ก็กำลังจะเดินไป ขึ้นรถนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ
ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง ที่มาแล้วนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับมาเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินกระเบื้องเครื่องมุงความยับยั้งความร้อน
ไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วขึ้นรถกันนะ
บุญนี้ก็เป็นบุญ บุญใหญ่บุญเพิ่มบุญเด่น
คือว่าค่าตั๋วมันคนละ 200 บาท
ขณะที่มาจากใจน้อง เราเป็นการเขาและขอให้มีความสุขความเจริญ ที่ได้ขึ้นกราบ
มาทางนี้ได้เหรอ
ไหว้ ขอพรรอยพระพุทธบาทบนยอดเขา ขอเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง ได้กราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทบนยอดเขาแล้ว กลับบ้านก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับทุกคนทุกท่าน
ก็มีของฝากมีอะไรนะครับ
ปีนี้มีทุเรียนด้วยนะ
โชคดีมีชัยนะครับ
ปีที่แล้วไม่มีเนาะ
ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องมาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ว่าความบุญข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะ
ตรงนู้นจะเป็น จุดซื้อ
ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์บำรุงห้องน้ำห้องสุขา
ตั๋วขึ้นรถนะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องไปซื้อตั๋วขึ้นรถก่อน
หากมาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กราบไหว้บูชาหลวงปู่นังก่อนที่จะขึ้นเขาก็ขอเรียนเชิญ
น้ำอะไร
น้ำเปล่าไง
ครับด้านขวามือบนศาลาจ้ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อ
สรีระสังขารของท่านอยู่บน
น้ำมาซื้อน้ำเหรอ
ฮะ
ศาลาแห่งนี้นะครับขึ้นไปกราบไหว้ขอพรท่านก่อน
ซื้อน้ำมา อ๋อ
ข้างบนมันขวดเท่าไหร่ 20เลยนะ
ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นเขาจะแคล้วคลาดปลอดภัยจ้ะ
อ้วนซื้อข้างบนดีอ่ะ
อาจจะปกปักรักษาชีวิตของเราให้เดินทางด้วย
แล้วอ้วนจะถือขึ้นไปเหรอ
เอาก็ต้องถือดิ
ความสุขความเจริญนะครับ ลงมาแล้วแต่ยังไม่คล่องไม่เป็นไรครับลงมาก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานขอพรท่านก่อนที่จะกลับบ้านก็ได้นะครับเนาะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีขนมจีนกินนะ
ว่าอยากให้ดีก็ต้องขอ
ขนมจีน
สัจจะอธิษฐานนะครับ อธิษฐานก่อนจะขึ้นเขาลงเขานะครับ ท่านจะคุ้มครองชีวิตของเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาขึ้นขาลงนะครับเนาะ
ไป
อนุโมทนาสาธุสาธุท่านที่ขึ้นไปแล้วลงมา
เอ้า จุดขายตั๋วอยู่ตรงไหนอ่ะ
สมความปรารถนา จะเจตนาของเราแล้วก็ขอพรได้เนาะก่อนที่จะกลับบ้าน คราวหน้าก็มาใหม่เนาะ
อย่าเดินบังกล้องหนูดิ
อยากให้ท่านขอพรเราให้สำเร็จในชีวิตของเรา ชีวิตเรา
เนี่ยเขามีข้าวแกงขายอ่ะ
เที่ยว ไปเขา
อ๋อ
เฮ้ยเอาพัดก่อนเอาพัดเอาพัด เอ้าปีที่แล้วช่วยได้อ่ะ เอาอันนึง มันมีร้านขาย
จะซื้อหรือไง
ใช่เหรอ มันมีเป็นพัดลมปะ แล้วหายใจไม่ออกปีที่แล้วไม่ได้ซื้อไปหายใจไม่ออก
นี่ฮะ โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น จุดขายตั๋วนะขายบัตร ขึ้นรถ ขึ้นท่ารถนะ รู้สึกว่าคนละ200 บาท
เรากำลังจะไปซื้อ
ทั้งขึ้นและทั้งลงเลยนะ200 บาท
ตั๋ว ขึ้นรถ ตั๋วบัตรรถขึ้นเขา คนละ200ค่ะ
นี่นะ จุดจำหน่ายตั๋ว ไม่รับโอนนะครับรับเฉพาะเงินสด เดี๋ยวเรารวบรวมเงินสดกัน ไปรวมตังค์กันเถอะ
ไม่รับโอนนะรับเฉพาะเงินสด
ตังค์อะ
มาแล้ว อ้วนเอามาดิ
เออพี่ ว่าจะไปซื้อเหรอ
เอามา เออเดี๋ยวไปทำให้
รวมไปซื้อทีเดียวเลยแหละ
กี่คน
4 คน
สี่คน สี่คนค่ะ เอ้ามันใช้แค่
นี่มันคู่
อ๋อ เอาตั๋วมาดูดิ
นี่ของเพื่อน นี่ตั๋วมันได้ตั๋วมาแล้ว
พี่แล้วเหมือนใบเดียว
2 ใบ
เหรอ
อ่ะ
หนูต้องของหนูต้องร้อย
เฮ้ยทอน
คนละร้อยปะ
คนละ100 ตรงนี้เป็นนี่คิวท่ารถนะ คิวท่ารถขึ้น ไปก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรา <coughs> ขึ้นไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนเลย
Please stay when all is left is my sorrow. Please pray you believe
วันนี้ ได้นึกถึง
tomorrow.
ชีวิตของบุพการีเหล่านี้นะครับ
ไม่เป็นไรเดินเลย
เรามีความประสงค์นะครับอยากจะ ถวาย ชีวิตของคนเรา
Tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for today. Please stay when you see the sky is low. Please pray, I know you don't believe so. Please stay when I demand you to go. Please say I am the one you will follow. I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay.
ใดที่เดินทางมาถึงแล้วหากมีความประสงค์อยากจะ
เธอปีนั้นเราผูกตรงไหนวะ
บูชาพระแดง เพราะว่าจุดบริการพระแดงนั้นจะอยู่ทางด้านใน เขียนชื่อนะครับเขียน เราขออย่างไรมาเราก็เขียนอย่างนั้นนะครับเขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับนำภาพของเรานั้น
อ๋อผมตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางออกจากวัดพวงนะครับ ออกจากเขาคิชฌกูฏนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าสู่น้ำตกคลองไพบูลย์นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปเล่นน้ำกันก่อนเข้าที่พักนะ ก็ใช้เวลาเดินทาง ประมาณ15 นาทีนะครับผมจากวัดพวง อากาศก็ร้อนร้อน ก็ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่ง เที่ยง20เรามีเวลาเล่นน้ำกันได้1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะพอแล้วนะก็ พอเล่นน้ำเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางกลับที่พักนะครับ
ก่อน ว่าเอา
โอเคนะครับผมว่าตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง น้ำตกคลองไพบูลย์แล้วนะครับผมนี่เป็นทางเข้า ใช่ไหมอ่ะน้ำเข้าน้ำตกเหรอ
อืม ใช่
อ่าฮะ อืม ทางเข้าน้ำตก อีกประมาณ2 กิโลนะครับถึง อ๋อนี่เป็นวัด อุ้ยอากาศมันร้อนงี้นะลงไปแช่น้ำตกเย็นๆนะ ไม่รู้ว่ามาถูกป่ะเนี่ยปัก GPS มา
ถามไม่ก่อน ถ่ายที่นี่มันจะ อ่ะ จะถ่ายที่ไหนหาทางทะเลเนาะ มันอยู่บนเขาแล้ว แต่เป็นพอเรียนตอน
อืม โอเคครับผมก็เหลืออีก ไม่1 กิโลนะครับผมก็จะถึงน้ำตกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยสดชื่น นะ พูดถึงมันก็ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่หรอก นะมันมีแค่3บ่อนะ มีบ่อเล็กนู่นแล้วก็บ่อกลางบ่อนี้คือบ่อนี้
ใช่ใช่
แล้วก็คือบ่ออีกบ่อหนึ่งคือบ่อนู้น โอ้ ว่าไม่ลงขาไม่แช่น้ำอ่ะ
โหต้องการเท่านี้ก็พอแล้ว ผมว่าถ้าหน้าน้ำน้ำเยอะๆเพื่อนเฟี้ยวนะ
ใช่ใช่ คิดว่าน้ำจะเยอะเหมือนกันอ่ะ
อ้วน
มีปลาด้วยมีปลาด้วย
เรื่องนะ
ปลาเห็นไหมเห็นปลาป่ะเห็นปลาป่ะ
มันไม่เปิด
มันมาตอดเรานะเอ้ย
มันไม่เปิดมันไม่ ได้
เปิดน้ำมันจาก
มาตอดดิมาตอดดิ
อ้วนเต็มเลย เพราะว่ามือเขาอะเลอะมาเต็มเลยน้ำมันน่าจะจากไหนไม่รู้ในนั้นอะแล้วเขาลุกไปหยิบของอะ
ใกล้ไหมใกล้ลงเลย
อ๋อใช่มันคือของ
เดี๋ยวต้องหาถุงใส่รองเท้าอ้วน
อุ้ย ปลา อุ้ยหนูจะเหยียบมันไหมเนี่ย
ไอ้ดีนะมันเป็นหินนะ
โอ้ยอยากไปเล่นกับปลานั้นน่ะปลาสีดำอ่ะ
ตรงนั้นลึกกว่า
ผมว่าคนมันไม่ค่อยเยอะดีนะ มันดูแบบว่าไม่วุ่นวายนะ
ตามไปดิ
มันบอกมันมีที่นี่มันมีแบบว่าแคมปิ้งเนี่ยนะกางเต็นท์นะเขาก็มากางเต็นท์กันนะ
เมื่อกี้ตรงกลาง
เฮ้ยเราไปถ่ายรูปบนสะพานนั้นมาค่ะกลับก่อน
เออ
มากางเต็นท์แคมปิ้ง
โอ้สดชื่นขึ้นเยอะเลยอะเพื่อนโดนน้ำเลยอะ เฮ้ยเราเข้าที่พักชุดนี้ได้เลยปะ
ขับลุยเลยเหรอ
ได้ดิ
ไม่เปียกอะได้นะ
ไม่เราเข้าไปในห้องเขานะ
เขาต้องเรารับได้แล้วเราไม่ได้ตกแบบทับเปียกแค่แบบว่า
โอ้ลูกค้าตกมาเลยนะ
ไม่แล้วทำไมไม่ถอดรองเท้าเออเป็นไร
อะไร
เป็นไรอ่ะคนอื่นเขาถอดกันแล้วไม่ถอด
ก็น่า
ไม่ให้เกียรติสถานที่อยู่เลย
เฮ้ยดูปลาดิ
เออเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ให้มันต่อให้ปลามันต่อเล่นนะ
นู่นเราไปปลาสีดำอยู่นู่นเตอ
เนี่ยไปแล้วนู่นน่ะ ตัวใหญ่ตรงนู้น
เออนี่แต่งแน่น่ะ
ตรงนู้นแบบว่า แดดมันร้อนอ่ะเลยไม่ไปนะตรงนี้แม่งร่มๆนะ
ดอกอะไรแดงๆดอกหม้อพวก
ล้างมือล้างแผล
ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราพักเล่นน้ำกันสักพักหนึ่งนะ
เย็นมาก
ก็เดี๋ยวบ่ายๆ
ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็จะเดินทางเข้าที่พักนะครับ
ได้ผ่อนคลายหน่อยนะ เอานี้ป่ะ
แช่น้ำเย็นๆนะว่า
สบายครับไป
เย็นค่ะ
ว่ามีเป่ายัง
โอเคครับผมเดี๋ยว เจอกันที่พักเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในห้องกันนะครับ ว่า ภายในห้องเป็นยังไงนะครับผมกับ วังไพรีสอร์ทนะครับ ของเราได้ห้องหมายเลข7นะครับไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เปิดห้องมานะครับผมก็จะเป็นเตียงเดี่ยว นะครับ นี่ภายในห้อง มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ เปิดออกมา
แต่ว่าโซนนี้มันเป็นโซนเก่า โซนที่เขาแบบ โซนที่เขาเปิดมานานแล้วอะ
เนาะ ข้างนอก ก็จะมีทีวีให้นะครับ มีตู้เย็นให้ จกนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะมีนี่ ก็ ครอบครัวนะครับ <coughs> ภายในห้องก็จะประมาณนี้นะ น้ำไหลอยู่ โอเคนะครับผม แล้วตู้เย็นมีอะไรไหม
ปิดห้องน้ำหรือแอร์ออกไม่มี
ไม่มีนะครับมีน้ำให้2 ขวด ห้องราคา
อะไรสิ่งที่สนใจปะ
600นะครับ ห้องราคา600แล้วก็มัดจำ100 บาทนะครับก็รวมเป็น700นะครับ ก็ถือว่าราคา ปกตินะครับไม่แรงไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ก็บรรยากาศนอกข้างนอกนะจะมีโต๊ะให้นั่งกินอาหารนะครับ มีที่จอดรถ <coughs> ถ้ามีบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับเสื้อผ้ายังเปียกอยู่เลย ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราไป หาซื้ออะไรมานั่งกินกันหน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมแล้วพบใหม่แล้วพบกันในตอนเย็นนะครับ